สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับผมจะมาแจกฟรีนะครับระบบสต็อกสินค้านะครับที่พ่วงฟังก์ชันของการบริหารสินค้าที่เป็นเซตนะครับใครที่ขายสินค้าออนไลน์ครับที่ต้องมีการจัดเซตเพื่อทำโปรโมชั่นนะครับหรือใครขายสินค้าที่เป็นเครื่องประดับที่ต้องมีการเลือก component นู่นนั่นนี่นะครับแล้วติดปัญหาในการตัดสต็อกสินค้าครับมันยุ่งยากเหลือเกินเพราะว่าสินค้าในเซตหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นสินค้าที่เราขายอยู่ย่อยๆนั่นแหละแต่ว่ามันจะต้องเป็นการตัดรวมกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้ว่าจะจัดการสินค้าคุณยังไงนะครับวันนี้ผมมี template แจกฟรีมานำเสนอครับพร้อมแล้วมาดูกันเลยฮะต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมเคยทำระบบบริหารจัดการสินค้าที่เป็นเซตมาก่อนแล้วนะครับครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นผมเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความรู้สินค้ามากครับว่าจริงๆแล้วเวลาจัดเซตแบบนี้บางครั้งเนี่ยบางธุรกิจเนี่ยก็จะมีการใช้สินค้าที่อยู่ในเซตเยอะนะครับคราวที่แล้วผมก็จัดมา maximum แค่ห้าตัวที่อยู่ในเซตเท่านั้นเองฮะทำให้มันไม่มีความยืดหยุ่นที่จะไปใช้ในธุรกิจที่หลากหลายได้นะครับวันนี้ผมก็เลยเอา template ตัวนั้นเนี่ยมา modify ปรับเปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่นะครับมาพ่วงกับ template จัดการสต็อกสินค้าด้วยนะครับทำให้มันมีทั้งฟังก์ชันของการจัดเซตสินค้านะครับเวลาที่มีการขายสินค้าตัวไหนออกเนี่ยก็จะมีการตัดสต็อกแล้วก็ดูสต็อกได้อย่างง่ายดายนะฮะแล้วก็สามารถที่จะดูในเรื่องของรายงาน template ยอดขายต่างๆได้อย่างปกติเลยนะครับเจ้า template ตัวนี้นะครับฟังก์ชันในเรื่องของ dashboard ต่างๆนะครับการดูยอดขายต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมกับตัว version ก่อนนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการจัดการสินค้าเซตนั่นเองครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับก็เปิดคอมแล้วทำตามกันได้เลยครับเริ่มต้นเหมือนเดิมเลยนะฮะก็คือคุณสามารถกดลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอ description นี้ได้เลยนะครับเพื่อทำการ copy template ขายสินค้าแบบเซต version สองพันยี่สิบสาม นี้นะฮะและ template ใน version นี้นะครับก็จะพิเศษนิดนึงนะครับก็คือผมมีการทำเมนูให้นะครับเวลาที่ไปหน้าต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะงงนิดนึงว่ามันมีหน้าไหนบ้างนะครับก็ดูแบบนี้ก็จะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะตรงเมนูนะครับผมจะทำการแบ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับออกเป็นสามส่วนนะครับก็คือส่วนของ transaction data ก็คือข้อมูลซื้อขายของสินค้านั่นเองฮะและข้อมูลที่เราจะโฟกัสหนักในวันนี้ก็คือในส่วนของ master data นะก็คือข้อมูลสินค้าข้อมูลสินค้าที่เป็นเซตและก็การผูก บอม นะครับ บอม คืออะไรวันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังด้วยนะฮะและสุดท้ายก็คือในส่วนของ report นะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับ template ใน version ก่อนๆนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ลงลึกนะครับในส่วนของเรื่องของ report มากนะครับอ่ามาเริ่มในส่วนแรกนะครับก็คือส่วนของ Master Data กันก่อนนะครับก็คือแท็บในส่วนของสีแดงตรงนี้นะครับอันแรกฮะก็คือในเรื่องของสินค้านะครับเรามีสินค้าอะไรที่อยู่ในร้านเนี่ยเราสามารถใส่เข้าไปที่นี่เลยนะฮะสมมติผมเพิ่มสินค้านะครับอ่าเป็นยางลบนะใส่ราคาซื้อราคาขายได้เหมือนเดิมเลยนะฮะแล้วก็ใส่หน่วยนับตรงนี้ฮะแล้วก็สามารถใส่ category ตรงข้างหลังได้นะครับอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการสรุปยอดขายที่อยู่ในหน้า dashboard นะครับทุกอันเป็น category เดียวกันเดี๋ยวผมสร้างนอกเหนือจาก category ที่เป็นเครื่องเขียนออกมาบ้างนะอันนี้คือการใส่ข้อมูลสินค้านะครับจะสังเกตได้ว่าอะไรที่เป็นขาวๆเนี่ยเราจะต้องกรอกให้หมดนะเสร็จแล้วครับเราจะมาที่หน้ารายการสินค้าเซตนะครับกดที่นี่หรือกดที่ข้างล่างนี้ก็ได้นะครับค่าเท่ากันนะอ่าสินค้าเซตนะครับเราสามารถตั้งชื่อเซตได้เลยนะสมมติถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเซตสินค้าที่มาใช้ในช่วงโปรโมชั่นหกหกหรือเจ็ดเจ็ดนะครับก็โปรโมชั่นแบบนี้ก็ได้นะชุดโปรโมชั่นหกหกโดยเซตนี้จะราคาขายสักหนึ่งร้อยนะครับ ในส่วนที่เป็นสีเทานะครับไม่จำเป็นต้องไปใส่มานะมันจะเป็นการคำนวณมานะครับถ้าเกิดว่าใครจะแก้ไขในส่วนสีเทานะฮะเราไม่แน่ใจว่าสูตรเป็นยังไงเนี่ยแนะนำให้ inbox หรือส่งข้อความผ่านไลน์มาคุยกับผมก่อนก็ได้นะครับก็หลักๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเฉลี่ยต้นทุนมานะว่าสินค้าที่อยู่ในเซตนี้มันมีต้นทุนประมาณเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าเราขายเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับต้นทุนตรงนี้จะขึ้นเนี่ยเราต้องมาผูกสิ่งที่เรียกว่า BOM กันก่อนนะอ่าก็คือเมนูอันนี้ครับที่เป็นรูปเบนโตะนี่นะครับโดย BOM เนี่ยคอนเซปต์ของมันคร่าวๆนะครับ BOM ก็คือย่อมาจาก Bill of Material นะครับมันก็แปลว่าสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยมันมีหลายๆอย่างเนี่ยในการประกอบเข้าไปในสินค้าตัวนี้นั่นเองฮะมันก็เลยเรียกว่า BOM เพราะฉะนั้นนะครับไอ้ก้อนสินค้าตัวนี้เนี่ยต้นทุนของมันนะครับก็จะเท่ากับต้นทุนของสินค้าย่อยๆมาบวกกันนั่นเองฮะวิธีการนะครับที่จะทำให้เรารู้ครับว่าเจ้าตัวเซตเมื่อกี้เซตโปรโมชั่นหกหกเนี่ยมันมีสินค้าอะไรบ้างนะครับก็คือเราสามารถมาใส่ที่หน้า BOM ตรงนี้ได้เลยนะฮะอย่างเช่นในกรณีนี้นะครับสมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากให้เซตสินค้าหกหกที่ผมจะจัดขึ้นมาเนี่ยมันมีสินค้าทั้งหมดสี่ตัวนะก็คือปากกาแดงปากกาดำดินสอแล้วก็ยางลบแล้วกันนะครับผมก็ทำการใส่ไปที่ BOM เลยนะครับผมก็ใส่ข้างหน้าชื่อเซตสินค้าก่อนเซตสินค้าหกหกนะแล้วก็ใส่ไปเลยครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับปากกาแดงปากกาดำดินสอกดแล้วก็ยางลบเนาะอ่าแล้วผมก็คุมข้างหน้าแบบนี้นะว่าชุดโปรโมชั่นหกหกมันก็จะรู้ครับว่าชุดโปรโมชั่นหกหกเนี่ยประกอบด้วยสินค้าสี่อย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างที่เราต้องใส่คือเราต้องบอกด้วยว่าเจ้าเซตเนี้ยมันประกอบด้วยสินค้าปากกาแดงเนี่ยกี่ชิ้นนะสมมุติในกรณีนี้ผมให้มันมีปากกาแดงหนึ่งชิ้นนะครับปากกาดำหนึ่งชิ้นดินสอกดหนึ่งด้ามแต่ว่ามียางลบสองอันละกันนะครับแบบนี้เป็นต้นเนาะแล้วมันก็จะทำการบอกมาเลยฮะว่าเจ้าเซตเนี้ยมันมีการขายเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มีจำนวนสินค้าที่ขายไปในแต่ละเซตเนี่ยเท่าไหร่นะครับสีเทาๆทั้งหมดเนี่ยไม่จำเป็นต้องแก้ไขนะครับใช้ในการดู cost ดูต้นทุนซะมากกว่านะกลับมาที่สินค้าเซตเมื่อกี้ครับเราจะเห็นเลยครับว่าต้นทุนเฉลี่ยของสินค้าในเซตเนี่ยขึ้นมาแล้วนะก็จะบอกเลยครับว่าโปรโมชั่นหกหกนะครับจะมีต้นทุนประมาณยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบห้าจริงหรือเปล่ามั่วไหมเรามาดูที่ตรงนี้ครับมันจะมีต้นทุนขึ้นมาตรงข้างหลังนะครับแล้วมันจะเอาเนี่ยครับสิบบวกห้าบวกสิบเนี่ยมาบวกกันนะมันก็จะทำให้ตรงเนี้ยต้นทุนของโปรโมชั่นหกหกเนี่ยเป็นยี่สิบห้านะครับแล้วถามครับว่าเจ้าต้นทุนนี้มายังไงฮะมันก็มาจากหน้าซื้อเข้านั่นเองครับนั่นก็คือมาจากหน้า transaction นะครับที่เป็นเมนูซื้อนะครับเราก็มาตรงนี้นะเราจะเห็นได้เลยว่าเรามีการซื้อสินค้าเนี่ยเข้ามาหมดทุกตัวแล้วนะครับยกเว้นยางลบนะครับนั่นก็เลยทำให้บอมของยางลบเนี่ยตรงต้นทุนเนี่ยมันไม่ขึ้นมานะจริงๆแล้วต้องบอกว่ายางลบเนี่ยมันก็ต้องมีราคาของมันถูกไหมแต่ตอนนี้เราไม่ได้บวกเข้ามานะครับมันก็เลยทำให้เจ้าต้นทุนเฉลี่ยสินค้าในเซ็ตเนี่ยมันถูกกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะฮะเราจัดบอมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาดูต้นทุนเพื่อจะจัดราคาถ้าเกิดว่าเรายังรับสินค้าไม่ครบเนี่ยโปรแกรมจะไม่ได้คำนวณให้เพราะว่าหนึ่งมันไม่รู้นั่นเองครับว่าสินค้าตัวที่ยังไม่รับเข้ามาเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นั่นเองฮะผมก็ทำการรับเจ้าตัว ยางลบเข้ามาแล้วกันนะครับ โดยมันก็จะขึ้นราคาขึ้นมา จะสังเกตได้ว่าตัวราคาเนี่ยมันจะอยู่ในแถบสีเหลืองนะ แถบสีเหลืองในที่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการซื้อสินค้าในล็อตนี้เข้ามานะ แล้วมันไม่ได้เป็น ห้า มันเป็น หก มันเป็น เจ็ดเนี่ย เราพิมพ์ทับมันลงไปได้เลยแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ข้อมูลตามที่เราคีย์นะครับว่าราคาเบื้องต้นเนี่ยมันน่าจะเป็น ห้า เราไม่ต้องทำอะไรได้นะ ก็ใช้ ห้า เหมือนเดิมเลยนะฮะอ่ะสมมติในกรณีนี้ราคายางลบมันเพิ่มแล้วกันนะเป็น หก แล้วถ้าเกิดว่าผมซื้อมาเนี่ยยี่สิบเลยนะฮะ ก็คือต้นทุนเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะอ่ะสมมติมีต้นทุนอื่นๆด้วยอีก สิบ บาทนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุนรวมเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะ แล้วก็จำนวนเนี่ยยี่สิบ นั่นก็หมายความว่าต้นทุนของยางลบนะครับ มันก็จะอยู่ที่ก้อนละ หกจุดห้า บาทนั่นเองฮะ ถ้าเกิดว่าในชุดโปรโมชั่น หกหก เนี่ยมันต้องมียางลบ สอง ก้อนนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าต้นทุนต้องบวกไปเพิ่มอีก สิบสาม ถูกไหมครับ ก็คือ หกจุดห้า คูณ สอง นะ เรามาดูสินค้าในเซ็ตก็จะเห็นว่าเอ้ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นละ ตอนนี้ต้นทุนมันเพิ่มขึ้นมานะ จากเมื่อกี้ ยี่สิบห้า ตอนนี้เป็น สามสิบห้า แล้วนะ แล้วก็จะคำนวณว่าตอนนี้กำไรเราเนี่ยก็ลดลงนะ แต่ว่าก็ยังเยอะอยู่นะครับ ไปอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นกำไรขั้นต้นนะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็รู้แล้วว่าเรามีเซตสินค้าอะไรแล้วครับ แล้วสุดท้ายฮะ เวลาที่เราจะขายสินค้า สมมติถ้าเกิดว่าเราขายได้ขึ้นมา อ่า แล้วเวลาที่เรามีการขายได้ครับ เราก็เลือก dropdown ตรงนี้เลยนะฮะ เป็นชุดโปรโมชั่น หกหก แบบนี้เลยนะครับ มันจะมีชุดโปรโมชั่น หกหก มาให้เราเลือกนะ แล้วเราก็สามารถเหมือนเดิมฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีการปรับราคาขายนะครับ เราสามารถพิมพ์ทับลงไปตรงนี้ได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ราคาเดิมที่เราใส่ไว้ในระบบเนี่ย ก็ปล่อยไว้แบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราขายนะครับ ว่าเราขายออกไปกี่เซตนะ สมมติผมขายไป สอง เซต มีค่าขนส่งหรือค่าอื่นๆที่เราจะบวกเพิ่มลูกค้าหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ สมมติมีค่าขนส่ง สิบ บาท ก็ใส่ตรงนี้ฮะ มูลค่ารวมก็จะเป็น สองร้อยสิบ บาทนะครับ และต้นทุนเฉลี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ เพราะว่าเซตหนึ่งเนี่ยมันมีต้นทุนอยู่ที่ สามสิบแปด นะ สอง เซตนะครับที่เราขายไปต้นทุนก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ มูลค่ารวมที่เราขายได้ครั้งนี้ สองร้อยสิบ นะ ทำให้กำไรขั้นต้นเราอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท หรือ หกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ซึ่งข้างหลังที่เป็นสีเทาเนี่ยก็คืออย่าไปยุ่งมันนะ หรือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงสูตรนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในหน้านี้นะครับ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนเนี่ยหลักๆแล้วนะครับ ก็คือแค่ส่วนที่เป็นสีขาวตรงนี้นั่นเองฮะ อ่า เรียบร้อยนะครับ มีการขายสินค้าซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถดูสินค้าคงเหลือตรงนี้ได้นะครับ อ่า นี่เลยครับ จะบอกเลยครับว่าปริมาณสินค้าคงเหลือของแต่ละส่วนเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะ จะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้ที่เรามีการซื้อยางลบมาทั้งหมด เราซื้อมาทั้งหมด ยี่สิบ อันนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันเหลืออยู่ สิบหก อันแล้วเป็นเพราะว่าเราขายสินค้าเซตครับทุกคน เราขายไป สอง เซต และในแต่ละเซตเนี่ยมียางลบอยู่ทั้งหมดเซตละ สอง ก้อนนะ เพราะฉะนั้นเราจะขายยางลบไป สี่ ก้อนนะ มันจะทำการตัดสต็อกให้เราอัตโนมัตินะ จากที่มี ยี่สิบ ตอนนี้ก็เหลือ สิบหก แล้วนะครับ ตรงเมาส์ครับ เราจะเห็นว่าต้นทุนเฉลี่ยตอนนี้ยังไม่มี ต้นทุนรวมก็ยังไม่มี นั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อเข้าเจ้าตัวเมาส์เข้ามานั่นเองฮะ สมมติผมทำการซื้อเข้าเจ้าตัวเมาส์เข้ามานะ สมมติราคาแบบลดลงนะ ซื้อมา สิบ ตัว มาที่สินค้าคงเหลือตอนนี้เราก็จะขึ้นมาแล้วครับว่าต้นทุนต่อชิ้นของเมาส์เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบนั่นเองครับเพราะฉะนั้นถ้าใครเห็น error ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยยังไม่รับสินค้าเข้ามานั่นเองครับอ่าต่อมาเรามาไล่ดู dashboard รายเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรายงานขายของเดือนนะซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนเดือนตรงนี้ได้นะครับแต่เผอิญเนี่ยเดือนอื่นๆเนี่ยผมยังไม่ได้มีขายอะไรนะอันนี้ก็จะบอกเลยครับว่ายอดขายรวมของเดือนนี้เป็นเท่าไหร่นะแล้วต้นทุนเฉลี่ยของเราตอนนี้เป็นประมาณเท่าไหร่แล้วจะมีกำไรขั้นต้นเนี่ยประมาณไหนนะเราจะเห็นได้เลยว่าสินค้าแยกตามกลุ่มเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับในยอดขายแต่ละส่วนนะอันนี้ส่วนของเครื่องเขียนนะครับเราขายไปได้สองร้อยห้าสิบนะส่วนสินค้าเซ็ตเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบก็จะแบ่งเป็นกราฟมาให้ดูนะส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นเรื่องของเป้าหมายนะเป็นยอดขายเทียบเป้านะครับซึ่งเป้าหมายเหมือนเดิมเราสามารถเซตได้ในแท็บเป้าหมายยอดขายตรงนี้นะครับเราก็ใส่ได้เลยว่าเดือนไหนเนี่ยเราอยากจะมีเป้าหมายแบบไหนนะแล้วก็จะมีเป็น gauge chart อย่างนี้ขึ้นมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับสีว่าในช่วงของกี่เปอร์เซ็นต์ให้มันเป็นสีเขียวช่วงกี่เปอร์เซ็นต์ให้เป็นสีแดงก็สามารถ edit chart ตรงนี้ได้นะครับเลือก customize ตรงนี้นะเลือก gauge นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้ได้เลยฮะว่า gauge เนี่ยให้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะศูนย์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีแดง สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีเหลือง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสีเขียวนะครับก็ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้นะตามความต้องการในการใช้งานหรือการที่เราอยากจะดูเป้าหมายได้เลยนะครับอ่าอันนี้ก็คือ dashboard รายเดือนนะครับก็จะมี dashboard รายวันด้วยนี่ก็จะมาบอกว่าเราเนี่ยมียอดขายในแต่ละวันเป็นเท่าไหร่แล้วก็ยอดขายรวมของทุกๆวันเนี่ยเป็นเท่าไหร่รวมสิ้นเดือนเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะมี sparkline แบบนี้ให้ดูด้วยว่าวันไหนที่เราขายดีนะแต่ละช่วงโปรโมชั่นหกหกที่ทำไปขายดีหรือเปล่าเจ็ดเจ็ดที่ทำไปขายดีหรือเปล่าเมื่อเทียบกับวันอื่นสามารถดูแบบนี้ได้เลยนะก็จะเป็นการสรุปวันนะครับซึ่งวันที่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนอัตโนมัติตามเดือนเลยนะครับอ่าอันนี้จะเป็นส่วนของรายปีนะครับก็เหมือนเดิมเลยครับดูเป้าหมายเทียบกับยอดขายนะครับว่ายอดขายเนี่ยเป็นยังไงบ้างเทียบกับเป้าหมายในแต่ละเดือนนะถ้าเกิดว่าตรงนี้ผ่านเป้าก็จะเป็นสีเขียวนะครับต้นทุนสินค้าขั้นต้นเป็นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่ผมดูบ่อยนะก็คือตรงนี้ครับต้นทุนสินค้าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่บ้างนะครับนั่นก็หมายความว่าเวลาที่เราขายสินค้าไปร้อยบาทเนี่ยจริงๆแล้วทั้งร้อยบาทเนี่ยไม่ได้เป็นกำไรของบริษัทนะครับแต่ว่าเป็นกำไรแค่ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่หักจาก cost of goods sold แล้วนะครับซึ่งเราจะเรียกว่า gross profit นะหรือ จี พี จี พี ตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่กำไรของบริษัทอีกนะต้องไปหักค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับซึ่ง template ใน version เนี่ยผมก็จะไม่ได้ใส่เรื่องของค่าใช้จ่ายลงไปนะครับอ่าแล้วก็จะบอกเป็นกำไรขั้นต้นแล้วก็กำไรขั้นต้นสะสมมานะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็บอกได้เยอะแล้วแหละว่าบริษัทของเราเนี่ยน่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะ template ในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับสำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์นะครับใครที่มีการขายแบบการจัดเซตนะครับจัดโปรโมชั่นหรือจัดเป็นสินค้าให้ลูกค้าเลือก component ต่างๆการทำแบบนี้นะครับก็จะเป็นส่วนช่วยแหละในการที่เราจะทำการจัดสต็อกนะครับตัดสต็อกในส่วนที่เป็น component ต่างๆได้ง่ายขึ้นนะก็ถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์เกี่ยวกับ template นี้นะครับว่าควรจะปรับปรุงในในด้านไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกับผมได้นะครับหรือใครที่ติดปัญหาในการใช้งานยังไงนะครับก็สามารถ inbox เข้ามาหาผมทางเพจ Facebook หรือทาง ไลน์ โอ เอ ที่ไว้ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ